ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆลูกค้าทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมแบบกระปุกยี่ห้อ Silver Star นะคะ จะเป็นรุ่น อี เอส สามร้อย ค่ะ อี เอส สามร้อย นะคะ ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ แล้วก็น้ำหนักเตารีดอยู่ประมาณหนึ่ง สองจุดหนึ่ง กิโลค่ะ พอดีว่ามีลูกค้าสอบถามมาว่า กระปุกน้ำ อุปกรณ์ ทุกอย่างมีครบชุดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านบอกว่า เอ๊ะ กล่องเล็กนิดเดียวทำไมมันจะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างหรือเปล่านะคะ ดังนั้นจะให้ลูกค้าดูนะคะ ในกล่อง ในกล่องก็จะประกอบด้วยนี่นะคะ กระปุกน้ำค่ะ กระปุกน้ำ ความจุทั้งหมด สังเกตว่าจะมีทั้งหมด สี่ลิตรนะคะ ความจุ สี่ลิตรค่ะ กระปุกนี้นะคะ ข้างในกระปุกก็ประกอบด้วย สายยางค่ะ สายยาง ชุดประกอบสายยางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปริง ตัวรัดสายยางกับสายไฟ แล้วก็มีอะไหล่แถมให้ด้วยนะคะ อะไหล่ตัวนี้สำหรับหลังจากที่ลูกค้าใช้งานไปนานๆ หน้าเตาอาจจะตันก็จะมีลวดสำหรับแคะขี้ตะกันนะคะ แล้วก็มีอะไหล่ค่ะ ในกระปุกก็มีกระปุกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เอาไว้สำหรับแขวนค่ะ ลูกค้าสามารถใช้แขวนได้ การแขวนก็ไม่ยากนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถตอกข้างฝา ตอกตะปูที่ข้างฝา หรือว่าสามารถที่จะหาเสาสำหรับแขวนได้นะคะ แล้วมีอะไรอีกบ้างในกล่องของเรา ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่พักเตารีดนะคะ เป็นซิลิโคนกันความร้อนอย่างดีนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเตารีดกันค่ะ ตัวเตารีดของเรานะคะ ก็คือเป็นรุ่น อี เอส สามร้อย อี เอส สามร้อย นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สวยงาม เตารีดของเราก็เป็นเตารีดที่ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ Inspected ตรวจสอบเรียบร้อย ผ่านการตรวจสอบของโรงงานผ่าน คิว ซี นะคะ ได้รับมาตรฐานไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกำลังไฟค่ะ ใช้กับไฟบ้านนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็กินไฟ หนึ่งพัน วัตต์ Silver Star อี เอส สามร้อย ค่ะ หน้าตาสวยงาม ใช้งานได้ดียอดเยี่ยมเลยนะคะ อันนี้ก็คือทั้งชุดนะคะ ในกระปุก เออ ใน ขอโทษค่ะ ในกล่องก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็น โฟมค่ะ ลูกค้าบางท่านสงสัยว่า เราส่งทางเคอรี่เนี่ยจะมีปัญหาไหม ไม่ต้องห่วงนะคะเนี่ยค่ะ โฟมอย่างหนา ป้องกันการกระแทกได้อย่างดี นอกจากนี้เวลาที่เราส่งของเราก็จะติดสติกเกอร์ให้กับบริษัทขนส่งนะคะว่าระวังแตกเคลื่อนย้ายด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาสั่งสินค้าออนไลน์กับทางร้านของเรานะคะ ตอนนี้ที่มีโปรโมชั่นอยู่ตัวนี้นะคะ เตารีดไอน้ำรุ่นกระปุกน้ำของยี่ห้อ Silver Star นะคะ รุ่น อี เอส สามร้อย ค่ะ ราคาจากปกติ สามพันแปดร้อย บาท ตอนนี้ลดเหลืออยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆ แล้วก็มีสินค้าพร้อมส่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ